This is Thai PBS Podcast.
รู้หรือไม่กับณัฏฐา ควรขจร
รู้หรือไม่ ผู้ที่ได้รับรางวัล Oscar สาขาดนตรีประกอบในปี สองพันยี่สิบ เป็นผู้หญิง ฮิลดู กุตนาดอตเตีย คือผู้หญิงคนแรกที่ได้รับรางวัล Oscar ในสาขาดนตรีประกอบตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด จากภาพยนตร์เรื่องโจ๊กเกอร์ เธอเป็นนักเชลโลและมักจะประพันธ์เพลงให้สำหรับเชลโลบรรเลง ผู้กำกับทอดฟิลิปส์ชอบผลงานการประพันธ์ของเธอจึงชวนเธอให้มาร่วมงานด้วย ฮิลดูเลือกใช้เครื่องดนตรีฮาโดโลโฟน หรือเชลโลไฟฟ้าที่เธอมีส่วนช่วยในการพัฒนามาเป็นเครื่องดนตรีหลักสำหรับเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องโจ๊กเกอร์ โดยในการประกาศผลรางวัลครั้งนี้ เธอได้เข้าชิงกับนักประพันธ์เพลงประกอบภาพยนตร์ในตำนานอย่างจอห์นวิลเลียมส์ที่เพิ่งจะทำลายสถิติเข้าชิง Oscar มากที่สุดเลยด้วย ในการประกาศรางวัล เธอได้กล่าวสุนทรพจน์ซึ่งเป็นที่น่าประทับใจไว้ว่า ถึงเด็กสาว ผู้หญิง แม่ และลูกสาวที่ได้ยินเสียงดนตรีพลุ่งพล่านอยู่ภายในใจ จงปลดปล่อยมันออกมา เราต้องการได้ยินเสียงของคุณ
GenZ and ClassicalMusic
This is Thai PBS Podcast.